วนะคะเรียนเชิญน้องฟ้าเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาต share screen ก่อนนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งค่ะ ก็วันนี้ฟ้ารู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ที่จะได้มาแบ่งปันนะคะ โอกาสดีๆ จากธุรกิจ Life Vantage นะคะ ตอนนี้ฟ้าก็กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ คณะบริหารธุรกิจ สาขาการตลาดดิจิทัล ตอนนี้ก็เรียนอยู่ชั้นปีที่สามแล้วค่ะ ก็ธุรกิจ Life Vantage เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนในครอบครัวเรานะคะ จนทำให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตอย่างที่เราอยากจะใช้อะค่ะ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีสุขภาพการเงินที่ดีด้วยค่ะ ในระหว่างสองปีที่เราได้อยู่กับ Life Vantage มานะคะ ฟ้ากับแม่แล้วก็ครอบครัวนะคะ ก็ได้เดินทางไปเที่ยวนะคะ กับบริษัทเนาะ แล้วก็ได้ใช้ชีวิตอย่างที่เราอยากที่จะใช้จริงๆอะค่ะ โดยที่เราไม่ต้องกังวลเลยว่าเอ่อจะมีปัญหาอะไรตามมาหรือเปล่าค่ะ วันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆค่ะ ที่ฟ้าจะได้มาแชร์นะคะ เรื่องราวเหล่านี้ให้กับทุกๆท่านค่ะ โดยฟ้าจะขอพูดนะคะ เป็นองค์ประกอบสี่ส่วนด้วยกันนะคะ โดยส่วนแรกเนี่ยก็คือส่วนของผลิตภัณฑ์แล้วก็วิทยาศาสตร์ค่ะ ส่วนที่สองนะคะ จะเป็นแผนการจ่ายผลตอบแทนค่ะ ส่วนที่สามจะเป็นเอ่อเรื่องของ timing นะคะ จังหวะเวลา และส่วนสุดท้ายค่ะ ส่วนที่สี่จะเป็นในเรื่องของระบบการทำงานค่ะ โดยเรามาดูกันที่ส่วนแรกกันก่อนเลยนะคะ เรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วก็วิทยาศาสตร์เนาะ จริงๆฟ้าเชื่อว่าหลายๆท่านที่เอ่อ ได้เข้ามาประชุมในห้องนี้นะคะ น่าจะได้มีโอกาสได้ทดลองหรือว่าได้มีประสบการณ์กับตัวผลิตภัณฑ์บ้างแล้วนะคะ แต่บางท่านถ้ายังไม่เคยลองนะคะ เราก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้ว Life Vantage ของเราเองเนี่ย เริ่มต้นที่ห้องแลบค่ะ ด้วยคำถามหนึ่งคำถาม ซึ่งคำถามนั้นนะคะ ก็คือคำถามที่ว่าสุขภาพที่แย่ลงเนี่ยจำเป็นสิ่งที่เราจะต้องยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งของความชราหรือไม่ค่ะ แน่นอนค่ะว่าคำถามดีๆนะคะ มักจะได้คำตอบที่ดีเสมอค่ะ เราได้มีการค้นพบนะคะว่ายีนของเราเนี่ยมีความสามารถที่สุดยอดที่สุดนะคะ ในการดูแลร่างกายของเราให้มีสุขภาพที่ดีค่ะ และในหลายทศวรรษต่อมานะคะ เราก็ได้พบนะคะ วิธีที่จะกระตุ้นความสามารถเหล่านี้ได้ค่ะ ย้อนไปในปี สองพันสาม นะคะ ได้มีการก่อตั้งบริษัท Life Vantage ขึ้นนะคะ แล้วก็ Product ของเราเนี่ยก็ขายอยู่ในร้าน Retail นะคะ ร้านขายยาทั่วไปค่ะ ต่อมาในปี สองพันห้า นะคะ รายการข่าว เอ บี ซี Prime Time เนี่ยก็ได้เข้ามานะคะ ตรวจสอบนะคะ บริษัทของเราค่ะ ว่าเป็นจริงอย่างที่เคลมไว้ข้างขวดหรือเปล่านะคะ ว่าสามารถลด oxidative stress ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ วัน โดยคุณจอห์น คินโยเนสนั่นเองค่ะ จึงทำให้เกิดกระแสความสนใจนะคะ จากสื่อต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยต่างๆ รวมไปถึงศูนย์การแพทย์นะคะ ที่มีชื่อเสียงเนี่ย ก็ได้เริ่มทำวิจัยนะคะ ด้วยทุนของตัวเองค่ะ เกี่ยวกับ Product ของเรานะคะ และในปี สองพันเก้า ค่ะ บริษัทก็เปลี่ยนจากขายปลีกนะคะ เข้ามาสู่การตลาดแบบเครือข่ายในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ในที่สุดก็ได้เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ค่ะ จากนั้นนะคะก็มีการเริ่มใช้คำว่าการกระตุ้นนะคะ เมื่อเรากล่าวถึงทฤษฎีที่เป็นอันดับต้นๆนะคะของความเสื่อมของสุขภาพค่ะ โดยทฤษฎีแรกนะคะ คือทฤษฎีที่ว่าด้วย oxidative stress ค่ะ ปัญหาก็คือว่าร่างกายของเราเนี่ยถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องด้วยความเครียด oxidation ค่ะ การโจมตีอย่างรุนแรงด้วยอนุมูลอิสระเนี่ยจะส่งผลต่อการทำงานของเซลล์นะคะ แล้วการแก้ปัญหาเนี่ยร่างกายของเราจะต้องต่อสู้กับความเครียดออกซิเดชันนะคะ ด้วยการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระภายใต้ข้อจำกัดที่ว่าโชคไม่ดีค่ะที่การสร้างสารต้านอนุมูลอิสระของร่างกายเนี่ยลดลงเมื่อเรามีอายุมากขึ้นค่ะ และถ้าถามถึงสาเหตุของความเครียดออกซิเดชันนะคะฟ้าอยากให้ทุกท่านเนี่ยลองหายใจเข้าลึกๆค่ะ และหายใจออกนะคะ เนี่ยแหละค่ะ คือสาเหตุของความเครียดออกซิเดชันค่ะ ลมหายใจเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวที่ทำร้ายเรา และนอกจากลมหายใจนะคะ ก็ยังรวมไปถึงโภชนาการ การสูบบุหรี่นะคะ หรือว่าการที่เราใช้ยาค่ะ รวมไปถึงการที่เราไม่ออกกำลังกาย หรือออกกำลังกายมากเกินไปค่ะ แล้วก็ยังมีสัญญาณไร้สายอย่างที่ทุกวันนี้เราใช้โทรศัพท์นั่นเองนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันส่งผลต่ออวัยวะหลาย ๆ อย่างในร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือด หัวใจ สมองนะคะ ปอด และระบบภูมิต้านทานต่าง ๆ ค่ะ แต่ด้วยวิทยาศาสตร์นะคะทำให้เราค้นพบนะคะสวิตช์ที่สำคัญค่ะ ที่เรียกว่าเส้นทาง เนิร์ฟ ทู นะคะ ซึ่งเป็นเส้นทางที่มีความรับผิดชอบต่อการสร้างเอนไซม์ต้านสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ โดยสิ่งที่นำเข้าไปนะคะ ก็เป็นส่วนประกอบจากธรรมชาตินะคะ ที่ให้ผลลัพธ์คือลดความเครียดออกซิเดชันได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใน สามสิบ วัน เพิ่ม เอส โอ ดี ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มแคตาเลสได้อีก ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์และยังสามารถเพิ่มกลูตาไทโอนได้อีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเราสามารถพบได้โดยอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เราสามารถทำได้โดยที่เรา ทานส้มวันละ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ผลค่ะ หรือว่าเราจะทานวิตามินซีเนี่ยวันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ เม็ด หรือถ้าใครชอบดื่มนะคะ เราก็อาจจะทานไวน์แดงวันละ แปดสิบเจ็ด แก้วค่ะ ถ้าเราทานในปริมาณนี้นะคะ ก็จะเพียงพอต่อระดับความเครียดออกซิเดชันในแต่ละวัน แต่การทำงานก็คือ หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็จบค่ะแต่วิธีการของ Life Vantage ที่เราทำนะคะ ก็คือเราไปลดอนุมูลอิสระได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใน สามสิบ วันนะคะ ด้วยเอนไซม์หนึ่งโมเลกุลนะคะ ของอนุมูลอิสระเนี่ยจะลดเอ่อด้วยเอนไซม์หนึ่งโมเลกุลนะคะ ลดอนุมูลอิสระ หนึ่งล้านโมเลกุลต่อ หนึ่ง วินาทีค่ะ ซึ่งฟังดูเวอร์ใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าเรามี peer review นะคะ ที่ตีพิมพ์ในเว็บไซต์ของ PubMed นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของรัฐบาลกลางสหรัฐอเมริกานะคะ รวมไปถึงสถาบันต่างๆนะคะ รวมแล้วก็มหาวิทยาลัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Harvard University นะคะ American Heart Association แล้วก็อีกหลากหลายที่ ที่ตีพิมพ์ว่า Protandim ของเราเนี่ยสามารถทำได้อย่างที่เคลมไว้จริงๆค่ะ และ Washington State University นะคะ ก็ยังได้บอกอีกค่ะว่า เนิร์ฟ ทู เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่สุดยอดมากที่สุดทางด้านความก้าวหน้าแบบฝ่าทะลุในประวัติประวัติศาสตร์ทางด้านการแพทย์และสุขภาพค่ะ ต่อมานะคะทฤษฎีแรกจบไปแล้วเนาะมาถึงทฤษฎีที่สองค่ะ เป็นทฤษฎีความเสื่อมของไมโทคอนเดรีย ซึ่งปัญหาเนี่ยก็คือว่าร่างกายของเราต้องการพลังงานที่สม่ำเสมอค่ะไมโทคอนเดรียเนี่ยเขามีหน้าที่รับผิดชอบนะคะ การสร้างพลังงานให้กับทุกๆเซลล์ของร่างกายค่ะ ตั้งแต่การเต้นของหัวใจนะคะ การขยายตัวของปอด หรือการใช้ทุกๆความคิดค่ะ เซลล์เนี่ยต้องการพลังงานจากไมโทคอนเดรียเป็นอย่างมากค่ะ การแก้ปัญหาก็คือว่าร่างกายเราเนี่ยต้องซ่อมแซมนะคะ แล้วก็กำจัดไมโทคอนเดรียที่เสียหายแล้วก็สร้างอันใหม่นะคะ เพื่อมาทดแทนอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่ภายใต้ข้อจำกัดนะคะ ที่ว่าโชคไม่ดีค่ะที่ร่างกายของเราเนี่ย สร้างไมโทคอนเดรียลดลงเมื่อเราอายุมากขึ้น ก็หมายความว่าเมื่อเราแก่ลงเนี่ยมันก็จะสร้างได้น้อยลงค่ะ แต่ด้วยความมหัศจรรย์ทางวิทยาศาสตร์ที่เราได้ค้นพบนะคะ เราก็มีอีกสวิตช์หนึ่งค่ะที่เรียกว่า เอ็น อาร์ เอฟ วัน Pathway นะคะ ซึ่งเป็นสวิตช์ที่รับผิดชอบต่อการสร้างไมโทคอนเดรียค่ะ โดยสิ่งที่นำเข้าเนี่ยก็เป็น ส่วนประกอบจากธรรมชาตินะคะ ที่ให้ผลลัพธ์เพิ่มพลังงานของเซลล์นะคะ พัฒนาคุณภาพการนอนและการซ่อมแซมเซลล์ รวมไปถึงสนับสนุนสุขภาพสมองและการรับรู้ค่ะ สนับสนุนการไหลเวียนเลือดแล้วก็ระบบหัวใจค่ะ และด้วยการทำงานของ Product ทั้งสองตัวนี้นะคะทำงานคู่กันอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการลดอนุมูลอิสระนะคะ ได้เฉลี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ วัน และยังเพิ่มพลังงานนะคะ ให้กับไมโทคอนเดรียทำให้เราเนี่ยมีแรงค่ะ Protandim Nerve ทู นะคะ จะสามารถต้านอนุมูลอิสระเนี่ยและล้างสารพิษได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รวมไปถึงการตอบสนองการอักเสบ แล้วก็ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วน Protandim Nerve วัน เนี่ย เขาจะไปควบคุมยีนนะคะของการเผาผลาญอาหารได้ถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ควบคุมการสร้างไมโทคอนเดรียได้ถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ LifeVantage เองก็ยังมีผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะคะ ที่เรียกว่า True Science ค่ะ นอกจากที่เราเนี่ยจะสามารถ biohack ร่างกายของเรานะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ Nerve วัน แล้วก็ Nerve ทู นะคะ ด้วยการทานเข้าไปนะคะ นอกจากนี้เรายังสามารถบำรุงผิวจากภายนอกนะคะ ด้วยนวัตกรรม Nerve ทู นะคะ ที่ใส่ลงไปใน Product ที่เรียกว่า True Science นะคะ เป็นเซตเครื่องสำอาง สี่ ตัวนี้ค่ะ การสั่งซื้อนะคะ ในยุค New Normal แบบนี้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เราสามารถสั่งซื้อได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะ ของเว็บไซต์ของบริษัทนะคะ แล้วก็จ่ายเงิน แล้วก็เราก็รอรับของได้ที่บ้านนะคะ โดยที่เราไม่ต้องออกไปไหนเลยค่ะ มาถึงองค์ประกอบที่สองนะคะ แผนการจ่ายผลตอบแทนค่ะ จะทำเอ่อ เราเนี่ยจะสร้างรายได้ได้อย่างไรนะคะ แบ่งเป็นสอง part เนาะ ก็คือ part แรกเขาเรียกว่ารายได้รายสัปดาห์ค่ะ หรือว่า Fast Start Bonus นะคะ ส่วนรายได้อย่างที่สองนะคะ จะเรียกว่ารายได้ที่เรารับเป็นรายเดือนค่ะ จะมีทั้ง Unilevel Commission นะคะ Generation Matching Bonus แล้วก็ Elite Pool ค่ะ แล้ววิธีการสร้างผลตอบแทนเราสามารถทำได้อย่างไร อยากให้ทุกท่านตั้งใจดู การยกตัวอย่างนี้นะคะ รายได้ที่เรียกว่า Fast Start Bonus เนี่ยถ้าหากท่านนะคะไปแนะนำคนสามคนนะคะให้ใช้สินค้าจากผลิตภัณฑ์ของ LifeVantage ของเราเนี่ยคนละ หนึ่งพัน พี วี นะคะจำนวนสามคนท่านก็จะได้รับรายได้จากการแนะนำตรงเนี่ยถึง สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ด้วยการทำธุรกิจในลักษณะที่สมบูรณ์แบบแบบนี้นะคะท่านสามารถทำงานได้ที่บ้านนะคะโดยใช้ connection ที่ท่านอ่ะเอ่อ ติดต่อกับผู้คนทางโซเชียลมีเดียนะคะโดยที่เราเนี่ยมีออฟฟิศจำลองนะคะแล้วก็มีการลงทุนที่ต่ำที่สุดค่ะสำหรับฟ้าเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการลงทุนที่ไม่มีความเสี่ยงเลยเพราะว่าเป็นการลงทุนกับสุขภาพของตัวเองนะคะแล้วก็เราไม่ต้องมีการสต็อกสินค้าแล้วก็มีคลังสินค้าส่วนตัวทางออนไลน์ด้วยค่ะ มาถึงองค์ประกอบที่สามแล้วนะคะเรียกว่าเอ่อ timing หรือว่าจังหวะเวลาค่ะทำไมต้อง LifeVantage คะฟ้าเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยมี why LifeVantage ที่ต่างกันบางคนเข้ามาไม่ได้มองถึงเรื่องเงินบางคนเข้ามาเอ่อมองถึงเรื่องสุขภาพหรือบางคนเข้ามาสนใจทั้งสองเรื่องนะคะแต่ว่าทำไมเราต้องทำตอนนี้คะ why now คะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่รู้จัก LifeVantage ฟ้าเชื่อว่าถ้าเอ่อท่านนะคะไปถามเพื่อนๆว่ารู้จัก biohacking หรือเปล่าหรือว่ามีมีใครเคยได้ยินเกี่ยวกับ nutrigenomics ไหมเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องยังไม่มีใครรู้จักอย่างแน่นอนค่ะและในช่วงเวลาแปดปีที่ผ่านมานะคะก็พบว่ากลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพเนี่ยเติบโตมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ยังมีการเผยแพร่อีกด้วยนะคะว่าการศึกษาเกี่ยวกับ oxidative stress เนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะมากกว่า สองแสนสองหมื่น บทความนั่นก็หมายความว่าตอนนี้โลกเนี่ยกำลังให้ความสนใจนะคะเกี่ยวกับ oxidative stress ค่ะ ประโยคนี้นะคะเป็นประโยคที่ฟ้าชอบเป็นพิเศษนะคะประโยคที่ว่า flip the switch feel better do more นะคะมันเป็นประโยคที่ทำให้เรารู้สึกว่าเพียงแค่เราอะสับสวิตช์ในร่างกายของเรานะคะที่เรามีอยู่สองสวิตช์ที่ฟ้าพูดไปในตอนแรกก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีขึ้นแล้วเราก็ยังสามารถทำได้มากขึ้นนะคะทำในสิ่งที่เรารักทำในสิ่งที่เราอยากจะทำค่ะ นี่เป็นสำนักงานใหญ่นะคะของ LifeVantage อยู่ที่รัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกานะคะฟ้าก็ได้มีโอกาสไปเมื่อสองปีที่แล้วค่ะ ท่านนี้นะคะคือบุคคลสำคัญค่ะ ซี อี โอ ของเรานะคะคุณเดเรน เจนเซนนะคะนอกจากท่านเป็น ซี อี โอ ของบริษัท LifeVantage แล้วเนี่ยก็ยังได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการบริหารของสมาคมขายตรงอีกด้วยค่ะ บริษัท LifeVantage ของเราเนี่ยก็ได้มีการเปิดตลาดนะคะในประเทศสเปนไอร์แลนด์นะคะแล้วก็ได้ตั้งคุณเอริน บล็อกโควิชนะคะที่เป็นหนึ่งในกรรมการบริหารของบริษัท LifeVantage ของเรานะคะซึ่งเธอเป็นผู้หญิงคนเดียวค่ะถ้าใครยังไม่เคยดูหนังเรื่องเอริน บล็อกโควิชนะคะฟ้าก็อยากให้ทุกท่านได้ไปติดตามดูนะคะเพราะว่าท่านเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆเลยค่ะเมื่อท่านดูหนังเรื่องนี้แล้วเนี่ยท่านจะรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจค่ะ และนอกจากนี้นะคะ บริษัทของเราเนี่ยก็ยังได้รับรางวัลนะคะที่ชื่อว่า Stevie Award นะคะ แล้วก็ต้นปีที่ผ่านมานะคะ วันที่ เก้า มกราคมเนี่ย บริษัทก็ได้ไปลั่นระฆังนะคะ เพื่อปิดตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ด้วยค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติกับบริษัทของเราเป็นอย่างมากเลยนะคะ นอกจากนี้บริษัทของเรานะคะ ก็ยังมีอีกมากกว่า ยี่สิบสาม ประเทศทั่วโลกนะคะ ที่สามารถทำให้เราเนี่ยทำธุรกิจได้ทั่วโลกค่ะ แล้วก็ยังมี legacy นะคะ ที่เป็นการแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นๆอีกด้วยค่ะ ตอนที่ฟ้าได้ไปไอร์แลนด์นะคะ ฟ้าได้มีโอกาสได้ไปทำวิกผมนะคะ ให้กับน้องๆที่เป็นมะเร็ง มันเป็นธุรกิจที่เราได้ช่วยเหลือคนอื่นต่อไปเรื่อยๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเราจะสามารถสร้างฝันตามความปรารถนาของเราได้ยังไงนะคะ ถ้าท่านนะคะดำรงตำแหน่งโปรสามเนี่ย ท่านจะมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะคะ อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบสอง เหรียญนะคะ หรือประมาณ สองหมื่น บาทไทยค่ะ แต่ถ้าท่านเป็นโปรห้านะคะ ท่านจะมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ด เหรียญนะคะ หรือประมาณ เอ่อ สองแสน บาทค่ะ เออ ขอโทษค่ะ หนึ่งแสน บาทค่ะ แต่ถ้าท่านเป็นโปรเจกต์นะคะ ดำรงตำแหน่งโปรเจกต์เนี่ย ท่านจะมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ในยุคนี้นะคะ การหาเงินแสนเนี่ยสำหรับฟ้า ฟ้าว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แต่ว่าทุกท่านนะคะ สามารถทำได้ที่ Life Vantage ค่ะ แล้วเราจะทำได้หรือไม่คะ แน่นอนค่ะว่าเรามีระบบนะคะ ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สี่ที่สำคัญมากๆค่ะ ระบบที่จะคอย support ทุกท่านนะคะ ในเมืองไทยเนี่ยจะเรียกว่า พี วี เอส นะคะ ซึ่งระบบของเราเนี่ยก็จะคอยให้การสนับสนุนอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็เรามีการเดินตามระบบอย่างง่ายๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่การเริ่มต้นเรียนรู้นะคะ แล้วก็ลงมือทำค่ะ แล้วก็จะมีการจัดประชุมอบรมให้กับทีมงานอย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่างการจัดประชุมในวันนี้นะคะ เราก็จะเชิญค่ะผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเอ่อ ท่านที่ประสบความสำเร็จนะคะ ได้มาแชร์ข้อมูลนะคะ ให้กับทุกๆท่าน แล้วก็ยังมีการจัดประชุมนะคะ อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ยังมีการกระตุ้นนะคะ ด้วยโปรโมชั่นต่างๆค่ะ ถ้าท่านใดนะคะ เอ่อ เพิ่งเข้ามาแล้วก็ยังไม่ทราบถึงโปรโมชั่นในเดือนนี้นะคะ ฟ้าอยากจะบอกความลับพิเศษเลยค่ะว่าตั้งแต่อยู่กับ Life Vantage มา สอง ปีเนี่ย เราไม่เคย เอ่อ ได้รับโปรโมชั่นอะไรที่ยิ่งใหญ่เท่าครั้งนี้มาก่อนค่ะ มีเวลาอีก สิบสาม วันนะคะ ถ้าท่านยังไม่ทราบโปรโมชั่นนี้อยากให้ เอ่อ สอบถามผู้แนะนำของท่านนะคะ ว่าเดือนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรค่ะ แล้วก็ เอ่อ การทำงานของเรานะคะ ก็ยังให้การสนับสนุนทุกทีมงานด้วยค่ะ มาถึงตอนนี้นะคะ ถ้าท่านใดนะคะ มีคำถามเนาะ สงสัยมีข้อกังขาอะไรในใจนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยสอบถามข้อมูลค่ะ เพราะว่าฟ้าเชื่อว่า ไม่มีใครอะค่ะ ที่จะปฏิเสธ เอ่อ เรื่องราวเหล่านี้ได้จริงๆค่ะ เพียงแต่ท่านแค่ไม่เข้าใจแค่นั้นเอง ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ถ้ามีข้อ เอ่อ กังขาข้อสอบถามใดๆเนี่ย ก็อยากให้สอบถามข้อมูลจากผู้รู้นะคะ แล้วก็อยากให้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซตเล็ก เซตใหญ่ เซตน้อยกินเม็ดเดียวกินสิบเม็ด ก็อยากให้ได้ลองทานดูนะคะ เพราะว่าอย่างคุณแม่เนี่ยค่ะ ในครั้งแรกที่ได้ลองเนี่ย คือซื้อมา ห้าพันเจ็ดร้อย ยังต้องหารกับเพื่อนอีก เพราะว่าเราไม่มีเงิน แต่เราแค่คิดว่ามันจะเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้ คุณแม่รอดตายได้แค่นั้นเอง พอวันนั้นได้ลองค่ะ จนมาวันนี้ผ่านมาสองปีเนี่ย กระปุกโพแทเนียมที่บ้านไม่รู้กี่ร้อยกระปุกแล้วเราไม่นับแล้วอะค่ะ เพราะมันเปลี่ยนแปลงชีวิตเราไปในทางที่ดีขึ้นจริงๆอะค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามา join business กับเราค่ะ เพราะว่า วันหนึ่งนะคะที่ท่านรู้สึกว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่มันไม่ตอบโจทย์ในชีวิตอะค่ะ ท่านยังสามารถโยนหินนะคะ โยนหินเพื่อสร้างสะพานหินนะคะ เป็นอีกสะพานหนึ่งที่จะสามารถหล่อเลี้ยงชีวิตของท่านไปนะคะ วันหนึ่งที่สะพานไม้ของท่านอะพังลงท่านก็ยังจะมีสะพานหินที่แข็งแรงนี้อยู่ค่ะ ก็วันนี้ฟ้าก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่รับชม Presentation นี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ